โอ้นั่นเป็นต้นตะบู
มันเค็ม
โอ้มันแซ่บตัวแหน่เลย
สาหร่าย
ใส่บักพริกน้ำ
เดี๋ยวพอดมาป้อนนะเร็ว
โอ
ผักกำลัง้ไงพอดี
กินอะไรคะเนี่ย
หยิบมา
มีบักพริกน้ำเว้ย
พี่เบิ่งมาลำบ่
อืม
อืม ให้ปูเขาไก่เขาไก่ปูทั้งเถื่อนนะเนาะ
มันสิคอยเขาคอยเขาละ กำลังเล่นมันๆก็ได้เมื่อได้ก็ได้
อืมทั้งเค็มทั้งขม ทั้งขมทั้งเค็ม
เดี๋ยวนั่งผม
ทั้งเผ็ด
ปากโจกคือเปื่อน
กินน้ำรองน้ำติดคอ
โอ้คือหนาเลี้ยวเถอะวะแอบนี่
เออมันแซ่บแบบนี้ อ่ะ น้อยๆอุ้ยหมักแห้ง
อู้หนีเด้
โอ้งามเลยแต่แอบนี้
แสดงว่ามักแบบ
อ่ะตรงนี้เขาสั่งภาพมาบักหลายหนึงด้วย
แสดงว่ามักแบบแห้งเลย เอาเนี่ยฮะ ลองข้อลองข้อ
อายนี่ลงภาพแบบเรียวแห่งไงฉันลงภาพได้นี่คิดไร
ลองข้อน้อย